สวัสดีครับก็อยู่กันในช่อง Titanny Channel เองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ Puzzle ในเรื่องบทที่ 2 ตอนที่ 3 ในเรื่องนี้นะครับ อย่างแรกเราก็แค่
流通のために作られた船は港に止まる。
ตอนแรกเราจะมาอยู่ตรง นี้นะครับสี่มุมนี้นะฮะ
だからリーウェは
ผมก็จะไปแก้
あらゆる富が沈着する場所だ。
ตรงจุดสีเขียวนี้ก่อนนะครับ ไปกันเลย
違う。気をしっかり持て。
โอเคนะครับ
よく見ろ。
อย่างแรกเราก็จะมาตรงจุดนี้ก่อนนะฮะ
手を下す。
จุดนี้ก็จะเป็นอันแรกอันนี้นะครับ
戦っているようだ。一体誰が？
เอา เล่นนะฮะ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นจุดที่3 ต่อไปก็จะเป็นอันกลางครับ ส่วนอันสุดท้ายอันนี้จะเป็นอันที่2นะครับ ของแผ่นที่นี่นะ ที่มันมี4อันนะ ก็จะเป็น ปึ๊บก็จะมีมอนโผล่มาเราก็จัดการได้เลย
いざ剣女盤石。
หรือค่อยๆจัดการก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะครับ โอเค มันก็จะผ่านอันแรกไปได้ด้วยดีนะฮะ มันก็จะมีเสาให้เราเปิด puzzle นะ แล้วเขาก็จะสอนวิธีการแก้อันนี้ให้เรานะฮะ เราจะแก้เลยก็ได้ ให้เลยนะฮะ การแก้ก็คือ ทำลำแสงให้อยู่ตรงจุดที่มีตัวอักษรโผล่มานะครับผม ทั้งหมด2จุด อ๋อ อ่านผิดอ่าน ผิดนะ เสาสีเขียวก็จะเปิดแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น เสาที่ผมจะพาไปต่อก็เป็นสีม่วงนะฮะ ม่วงแปลงก่อนเลยนี่ โอเค พอเรามาถึงสีม่วงแล้วนะฮะ ก็ให้เรา
が生きていたら
มาตรงกลางนี่ฮะ เหยียบอันกลางนี่เลย
本当に
ปึ๊บ
あれは
เหยียบ
お前
อันกลางเสร็จใช่ไหมฮะเราก็จะมาเหยียบอันนี้ฮะ
傷つけることなどできない。
この声はきっとショーだ。多分何かあったんだ。
เรียบร้อย แล้วก็พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็มาริมขวานี่นะฮะ
戦ってるみたいだな。
พอริมขวานี่ก็จะเหยียบอันที่3
俺たちが助けてやんねえと。
でもどうやって探せばいいんだ？
ให้เขาพูดก่อนแล้วกัน เหยียบอันที่3นะฮะ เหยียบอันที่3เสร็จปุ๊บ ทำไงต่อเหรอ ถ้าจำไม่ผิดต้องเหยียบอันนี้ต่อ ใช่ครับผม อ่ะฮะ ก็จะมีมอนโผล่มาตีเหมือนเดิมเลย
難攻不落。
雨描きがたし。
พอเราตีเสร็จใช่ไหม เราก็จะเปิดนี่ไปตรงนี้ ให้เราแก้ puzzle นะฮะ เราก็ทำการแก้ก่อนได้เลย ที่จะอยู่ตรง ปึ๊บ อยู่นี้เสร็จเราก็จะไปแก้ตรงนี้ ปึ๊บ สีม่วงก็จะปลดเรียบร้อยครับผม ต่อไปเราก็จะไปแก้สีฟ้านะครับ สีฟ้าก็จะอยู่ตรงนี้นี่เอง เลย ปึ๊บ แต่ผมจำไม่ผิดให้เหยียบตรงนี้นะฮะ1 2ก็3ครับผม ก็จะมีตรงนี้เหยียบตรง จะเป็น กลาง เรียบร้อยฮะ เหยียบเสร็จปุ๊บมันก็จะมีมันโผล่มาเหมือนเดิมจัดการได้เลย พอจัดการเสร็จนะฮะ ไฟก็จะเปิดไปยังจุดให้เรา มาร์กเหมือนเดิมเลยครับผม หมด 2ที่เหมือนเดิม ง่ายเลย จะไม่ ที่นึงก็จะเป็นตรงนี้ โอเค ตาก็จะเปิดเรียบร้อยนะ ต่อไปเราก็จะไปแก้ สี เหลืองกันนะครับ
ビョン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 。
อันนี้เดี๋ยวผม คิดก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่ โอเค อันนี้ ที่ผมลืม น่าจะเป็นตรงนี้เนาะ โอเค อันกลางเสร็จปุ๊บ แล้วอันนี้น่าจะเป็นอัน ด้านหน้า อุ๊ย โอเค ด้านหลัง ด้านหลัง โอเคอ่ะ ปึ๊บ ก็น่าจะเป็นหน้า ข้างหลัง โอเค ขอโทษทีนะ อันสุดท้ายผมลืม
雨描きがたし。
โอเค เราก็จัดการมันเหมือนเดิมเลย
天理チョーク。
เราก็จัดการเสร็จปุ๊บ เราก็จะเปิด Puzzle ให้เราแก้เหมือนเดิมอะ ก็ไปแก้ตรงนี้ได้เลย รับโชค ก่อนนะ ถึง โอเค พอเราเปิดเสร็จใช่ไหมฮะ เราก็จะเข้าซีนนะฮะ
光はもう片方の土台を指しているみたいだ。行ってみようぜ。
ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ทุกคน enjoy กับการแก้ puzzle นี้เสร็จ แล้วก็เล่นในเรื่องอย่างมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้ Titanny เองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ